95%ของคนส่วนใหญ่ยังจะละเลยสิ่งนี้ในปี 2022 คือ การกิน เพราะว่านะคะปัญหาของความอ้วนที่สาวๆหลายคนเจอโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาที่เราอายุมากขึ้นอายุเกิน 35 ปีขึ้นไปที่บอกว่าระบบเผาผลาญเรามีปัญหาเราก็เลยไม่ได้ดูแลเรื่องการกินแต่เรานะคะกลับไปโฟกัสที่การออกกำลังกายแต่คุณครูวีอยากบอกเลยนะคะว่าจริงๆแล้วปัญหาของความอ้วนเนี่ยมันเกิดจากการกินมันไม่ได้เกิดจากการที่เราไม่ได้ออกกำลังกายดังนั้นการที่เราแก้ปัญหานะคะด้วยการ ออกกำลังกายจึงไม่ใช่เป็นการแก้ไขปัญหาที่ถูกต้องสาเหตุที่แท้จริง root cause ก็คือการกินดังนั้นสิ่งที่เราจะต้องกลับมาดูแลนะคะก็คือการกินซึ่งกินอย่างไรให้ระบบเผาผลาญกลับมาเหมือนเดิมแล้วก็กินยังไงให้เราสามารถเอาไขมันที่สะสมอยู่ในร่างกายตามพุงตามแขนตามขาตามก้นที่มันเกินอยู่เนี่ยเอาออกมาใช้ได้ซึ่งนี่เป็นความรู้ที่ทุกคนที่ลดน้ำหนักนะคะจะต้องมีโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าใครอายุเกิน 35 ปีขึ้นไปแล้วคุณจะต้องรู้ในเรื่องนี้นะคะแล้วถ้าเกิดว่าใครสนใจความรู้ดีๆแบบนี้นะคะคุณครูวีมีเปิดคอร์ส 30 Day Challenge นะคะเปลี่ยนไซส์ใหม่ใน 30 วันสำหรับใครที่ต้องการนะคะแก้ไขปัญหาที่ต้นเหตุเลยนะคะเรื่องของการกินกินยังไงให้ปรับสมดุลฮอร์โมนกินยังไงให้ระบบเผาผลาญกลับมาแล้วออกกำลังกายง่ายๆแบบไหนนะคะทำให้เราสามารถเผาผลาญไขมันเผาผลาญพลังงานส่วนเกินได้สร้างนิสัยแบบไหนคือคุณครูวีสอนหมดนะคะในคอร์สนี้นะคะราคาเต็ม 5,900 บาทนะคะแล้วก็ราคาพิเศษสำหรับเดือนพฤษภาคมนี้เท่านั้น 990 บาทใครสนใจนะคะทักที่ LINE แอดหรือสามารถ inbox ได้โดยตรงนะคะพิมพ์คำว่าสนใจแล้วเราเจอกันในคอร์สขอให้ทุกคนมีหุ่นดีมีสุขภาพแข็งแรงค่ะ